ริงๆ ไปจังหวัดอุตรดิตถ์ อิตรดุษ เอาแต่บอกอุตรดิตถ์พอ แต่ไม่ต้องอิตรดุษ ไปจังหวัดอุตรดิตถ์จะเห็นรูปปั้นพญาพิชัยดาบหัก สังเกตแลดาบจะหัก ไม่ใช่ชำรุดหรอย แต่ช่างก็ปั้นให้มันหัก เพราะว่าพญาพิชัยรบกับพม่า ถึงแม้นดาบหักก็รบจนได้รับชัยชนะ อย่าว่าแต่พญา ชาวบ้านธรรมดาถ้าทำความดีเขาก็สร้างอนุสาวรีย์ไว้ ถ้าโตไปจังหวัดสิงห์บุรีจะเห็นรูปปั้นชาวบ้านขี่ม้าขี่ควาย ถือดาบถือขวาน นั่นคือชาวบ้านบางระจัน ถึงแม้นชาวบ้านบางระจันจะแพ้กับพม่า แต่กว่าพม่าจะเอาชนะได้ ใช้เวลานาน หมดเสบียง หมดกำลังพล หันถ้ากรุงศรีอยุธยาส่งปืนใหญ่ให้ท่าน อย่าหวังเลยว่าพม่าจะชนะ ชาวบ้านบางระจัน เห็นไหม ศึกบางระจัน จำให้มั่นละพี่น้องชาติไทย เก็บประวัติสร้างไว้แด่คนชาติไทยรุ่นหลัง แม้นชีวิต เห็นไหม นี่ ลูกเสือชาวบ้าน อนุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานธงนี่อยู่แก่วัดโคกปีนนี่ ครูบาอาจารย์หนังลุงเราก็เหมือนกันที่เสียชีวิตไปแล้ว บางท่านก็สูญหายก้าวกลีบเมฆ เพราะไม่รู้จักทำความดีไว้ลูกหลานหนังตะลุงรุ่นหลังก็นึกถึง แต่บางคณะสร้างความดีไว้จนลูกหลานก็ไม่ลืม เช่นว่าจังหวัดพัทลุงคนไม่ลืมเลย หนังพร้อมน้อยตะลุงสากล ความรู้แค่ ป.4 หนังพร้อมน้อยตะลุงสากล ชื่อจริงนายพร้อม บุญฤทธิ์ ไปนั่งในสภาผู้แทนราษฎรสามสมัย สามสมัย ความรู้แค่ ป.4 ครับ อยู่สามสมัย สมัยแรกอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ไม่รู้ขัดไรกับนายชวน หลีกภัย ไปอยู่พรรคชาติไทยสองสมัยละ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านปักษ์ใต้ หนังตะลุง ปี 2546 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2555 นายพร้อม บุญฤทธิ์ หรือหนังพร้อมน้อยตะลุงสากล มาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศิลปินแห่งชาติต้องยกให้อาจารย์จูเหลี่ยม กิ่งทอง สุดยอดจริงๆ มันสมองล้ำเลิศ มีลูกสาวคนชื่อว่าสาลิกา กิ่งทอง สาลิกา กิ่งทองเป็นนักร้องที่แปลก แปลกเลย เป็นนักร้องหญิงแต่ร้องเพลงจีบหญิง เพลงของสาลิกา กิ่งทองทุกเพลงต้องเป็นคนชายร้อง แต่สาลิกา กิ่งทองถึงเป็นผู้หญิงร้องเสียเอง แต่ดังสุดๆ นั่นก็คือ แต๋วจ๋า เห็นใจเถิดนาแต๋วของพี่ พี่หลงรักแต๋วมานาน เห็นใจพี่เถิดตาหวาน อย่าทรมานด้วยการเฉยเมย <laughs> ย้อยแก่ตาย กูชอบเพลงนั้น เพลงอะไร เห็นหญิงบนรถด่วน รูปร่างอ้วนๆ นุ่งนิมิตสเกิร์ต พี่ยืนมองเห็นไม่ใช่ พี่ยืนมองเห็นไม่ใช่ น้ำตาพี่ไหล เพราะว่าใจมันว่างเปิด <laughs> กูชอบเพลงนั้น เช่นว่างเวิร์ด แล้วก่อนแกเสียชีวิตแกแต่งเพลงไว้เพลง ชื่อว่าเพลงเสียงจากนายหนัง เพลงนี้แต่งไว้ให้นายหนังร้องให้คนแลฟัง ทราบว่านายหนังกับคนแลจะหาเงิน คืนนี้บันทึก VCD โดยทีมงานสมศักดิ์อิเล็กทรอนิกส์ ลาดท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ใช้กลองสี่ตัว สุดยอด ขอบคุณ คุณภาพค่อยว่ากันทีหลัง แต่คืนนี้ตั้งใจคงจะออกได้ดี คงไม่ใช่คนร้องเพลงเก่ง แต่เพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์หนัง อาจารย์ชูเหลี่ยม กิ่งทอง คืนนี้ร้องให้พี่น้องชาวตำบลนากาชา อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช และสายสัมพันธ์ญาติ สุดสกุลและสกุลชูมณีฟัง ก็ให้แกว่างๆ ตบมือสักครั้งครับ ให้กับผมแก้วนพเก้า